สวัสดีครับผมเลเดินเข้าป่านะครับทุกคน วันนี้ผมมาหาหมอผีนะครับนะ หมอผีเนี่ยที่ช่วยผมเอาไว้นะครับนะ เขาเป็นคนนะครับนำทางผมไปหาลุงชัยจนพบเลยนะ ก็ตอนนี้มา ใกล้จะถึงณบริเวณที่อาจารย์อยู่แล้วนะครับผมขอเรียกเขาว่าอาจารย์แล้วกันนะทุกคนนะเขาแบบเป็นคนที่แบบมีความสามารถนะครับ หน้าก็โทรมนิดหน่อยทุกคนระยะทางค่อนข้างที่จะไกลนะแล้วก็ อากาศที่นี่ร้อนมากนะครับร้อนมาก แล้วใบไม้เนี่ยผลิหมดแล้วใบไม้ร่วงหมดแล้วนะครับทุกคนไม่มีความชุ่มชื้นอยู่แล้วนะครับตรงนี้คือแห้งแล้งไปแล้วนะครับ อ่ะเดี๋ยวเราเดินทางไปหาท่านอาจารย์กันผมคิดว่าแกน่าจะรอผมอยู่ด้านหน้านู่นนะครับเพราะว่าวันเนี้ยผมได้นัดกับเขาไว้แล้ว นะเดี๋ยวเดินทางไปกัน นี่นะทุกคน ผมอยู่ติดผาเลยนะครับ เห็นไหม ที่นี่เป็นผาหมดเลยนะครับบริเวณโดยรอบนะ เป็นผาสูงนะครับ ผมลงมาผมต้องค่อยๆทยอย ค่อยๆค่อยๆลงมาเรื่อยๆทุกคนมันอันตรายมาก แล้วระหว่างที่ผมมาผมได้ยินเสียงเหมือนแบบว่าเป็นเสียง เสียงผู้หญิงหรือเปล่าไม่แน่ใจนะแล้วก็มีเสียงแบบเสียงคนด้วยอยู่ด้านล่างนู่นนะทุกคน ผมไม่แน่ใจว่าเป็นเสียงของใครนะ เหมือนอาจารย์จะรอผมอยู่ด้านบนหรือเปล่านะครับเดี๋ยวลองขึ้นไปดู เดี๋ยวพรุ่งนี้ผมจะพาทุกคนไปดูหมู่บ้านนะหมู่บ้านแบบว่าหมู่บ้านแบบ ร้างเลยนะครับทุกคนเมื่อก่อนเนี่ยมันเคยมี เคยมีคนอาศัยอยู่แต่ว่า ตอนเนี้ยไม่มีคนอาศัยอยู่แล้วเป็นหมู่บ้านร้างไปแล้วนะครับ ไม่แน่ใจว่าวันไหนไม่พรุ่งนี้ก็มะรืนเนี้ยทุกคนก็รอหน่อยนะครับได้ดูผมในเวอร์ชั่นใหม่แน่ ครับ อาจารย์
หนู
เฮ้ย อ้าว สวัสดีครับ
มึงมาทำอะไรนี่
ผมมาหาท่านไง ที่นัดกันไว้เนี่ย โอ้
นี่ มีของดีจะให้มึงดู
อะไรอ่ะ
มันเป็นไอ้แก่ผมขาว
แกเขาไหนอ่ะ
กูก็ไม่รู้จักชื่อมันหรอก แต่มัน นอนอยู่ในถ้ำ
เขาเขา
ไม่ลืม
เขาเป็นอะไรอ่ะ
โดนทำลายมา
อ้าว อยู่ถ้ำไหนอ่ะ
อยู่ฝั่งข้างล่างนู่น
คนนี้เป็นหมอผี ที่จำได้ไหมที่ผมบอกว่า เป็นคนนำทางผมไปเจอลุงชัย โหแบบ ไกลเหมือนกันนะเนี่ยที่นี่ อากาศร้อนมาก งั้นท่านท่านนำนำผมไปเลยได้ไหมล่ะ
มึงไม่กลัวใช่ไหม
ผมไม่กลัวผมจะไปช่วยเขาผมรู้สึกว่า ไอ้ผมขาวที่ท่านบอกมันมันคุ้นคุ้นหูนะ
มึงไม่ชีเปลือย
ชีเปลือย
ใช่
หรือว่าผมจะเคยเห็น อ๋อเรื่องนี้ที่ท่านที่ท่านนัดผมมาคุยก็เพราะจะมาพาผมมาดูตาแก่นี่
ใช่แล้ว กูเห็นมันนอนเจ็บมาหลายวันแล้ว
โอ้
แต่มันไม่ใช่เรื่องของกูกูเลยไม่เข้าไปดู
งั้นงั้นพา
ก็สงสาร
งั้นพาผมไปดูหน่อยได้ไหมล่ะ
ได้
นำเลยดีกว่าเดี๋ยวผมไปดูหน่อยผมว่าผมน่าจะรู้จักนะ ท่านมารอผมนานหรือยัง
มาแล้ว
ใส่ชุด แปลกมากทุกคนที่เราเจอในป่าตอนแรกผมยังตกใจเลยนะ คือแกจะพาผมเข้าไปในเมืองด้วยแต่ว่าทีเนี้ย ผม ไม่ไม่ไว้ใจเขาผมก็เลยแบบว่าไม่ไปด้วยนะทุกคน แล้วสุดท้ายแกก็พาผมไปเจอลุงชัยจนได้เลย จะเดินทางนะครับจะถือมีดใบหนึ่งนะครับไว้ป้องกันตัวด้วยนะครับ ชุดที่เขาใส่นะครับจะเป็นผ้าคลุมสีดำทั้งตัวเลยนะครับดู แล้วท่านจะบอกผมได้ยังว่าท่านชื่ออะไร
ไปก่อน
ไว้ก่อน
ไปกูเชื่อใจเอง
อ๋อได้ได้ได้ไม่เป็นไร ไปนำไปเลยดีกว่า
รีบตามมา
โอ้ เหมือนผมแบบได้ยินเสียงคนด้วยนะ ด้านล่างนู่น ผมผ่านไปผ่านมาได้ยินหลายรอบแล้วแต่ว่า หาดูยังไงก็ไม่เจอนะ อ่ะเดี๋ยวรีบตามท่านอาจารย์คนนี้ไปเลยดีกว่าทุกคน ครับ ที่นี่เหมือนผมเคยมา เฮ้ย
เร็วไอ้หนุ่ม
ที่นี่แบบว่าคุ้นตาผมมาก เฮ้ย ไอ้ที่นี่ผมเคยมานี่ว่า นี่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  มันจะเจอละเหมือนจะเจอละคนที่เขาบอก ผมขาวอยู่ด้านในนะครับ
มันจะตายแล้ว
เขาโดนทำร้ายเหรอ
ใช่
พอพอทราบไหมว่าใครทำอ่ะ
มันเป็นในสองพี่น้อง
สองพี่น้อง
มันไล่ตัดหัวคนอยู่
น้ำลึกเปล่าวะ ทุกคนเดี๋ยวเดี๋ยวดูเดี๋ยวดูด้านหน้ากัน ขอบคุณท่านมากเลยครับ เดี๋ยวผมขอเข้าไปดูด้านในหน่อย
ตามสบาย
โอ้โหทุกคนต้องข้ามน้ำนะเนี่ยดูทรงละ เดี๋ยวนะด้านหน้านี้เหมือนมีคนมาก่อไฟอาศัยอยู่ด้วยนะครับ เห็นไหมตรงนี้มีกองไฟอยู่ นี่หนึ่งกอง น้ำนี้ไม่รู้ไม่แน่ใจว่าลึกหรือเปล่านะครับ แต่เดี๋ยวผมจะลองข้ามไปไปดูแกหน่อย นะครับ เดี๋ยว จะเก็บกล้องไว้ที่นี่ก่อนลองดูว่าน้ำมัน ระดับน้ำมันจะประมาณไหนถ้าเกิดว่าไม่ลึกมากผมจะกลับมาเอา กล้องแล้วกัน อ่ะแล้วเดี๋ยวเขาไปไหนแล้ววะ หายไปแล้ว หายไปเลยนะครับ ไม่เป็นไร ภารกิจหลักของเราอยู่นี่ ลุงคนนี้ผมจำได้ว่าเขาเคยมาบอกข่าวกับผม ที่เขาโดนทำร้ายเนี่ยน่าจะเป็นสาเหตุนี้แน่นอนนะที่โดนทำร้ายเพราะว่าแกน่าจะมา เป็นคนมาบอกข่าว ว่าลุงชัยเนี่ยโดนทำร้ายแกก็เลยโดน อ่ะ เอาเป็นว่าเดี๋ยวผม จะลองข้ามน้ำไปดูแล้วกัน โอ้ น้ำอย่างเย็นเลยอ่ะ จมไม่จม อุ้ย ถือว่าไม่ลึกนะทุกคน ไม่ลึกไม่ลึกไม่ลึก ท่าน ท่านครับ ท่าน
เออ ใครวะ
ผมเองผมเอง
มึงนี่ใครวะ
เดี๋ยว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 ผมเข้าไป
แล้วมึงมาหากูทำไม
ทุกคนไม่ลึกมากเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเข้าไปดูก่อน โอ้โห โอ้โหโคตรเย็นน้ำเย็นเจี๊ยบเลย
ที่นี่ไม่ต้อนรับพวกเจ้า จะเป็นใคร
ผมเองผมเอง ผมคนที่ท่านมาบอกข่าวว่าลุงชัยโดนทำร้ายอ่ะ ท่านจำผมไม่ได้เหรอ
อ๋อ เจ้าเองนะ
ผมเองผมเองเป็นไงท่านไปโดนใครทำร้ายมา
สาธุเนี่ย
ที่นี่มันมีคนนะครับมาจุดเทียนด้วยนะเดี๋ยวท่านลุกขึ้นมาก่อน ไหวไหมท่าน ลุกมาก่อนลุกมาก่อน
เอาไว้อยู่
ลุกก่อนลุกก่อน ลุกก่อนลุกก่อน อุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวค่อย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  เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยๆลุกค่อยๆค่อยๆ นอนนอนนี่ก่อนก็ได้นอนนี่ก่อนก็ได้ ท่านกินอะไรมาหรือยัง
ยังเลย
แย่จัดทุกคน อาการแบบโคม่าเลยอะดูทุกคน เห็นหมอผีเมื่อกี้บอกว่าน่าจะ มาได้หลายวันละทุกคน เขาบอกว่า อาศัยอยู่ที่นี่ได้หลายวันละเพราะตรงนี้ผมเห็นกองไฟด้วยแล้วก็ตรงนั้นมีเทียน มีเทียนด้วยด้านในนู่น เดี๋ยวนะไม่รู้ผมจะมาช่วยยังไงเลยเขาไม่ได้บอกผมไว้ก่อนด้วยไงว่า จะทำยังไง คือหมอผีไม่ได้บอกผมไว้ก่อนว่า จะพาผมมาดูอะไร ที่ไหนได้คนนี้ผมเจอละที่ผมเคยเจอใน ถ้ำ ข้างบนนู่นที่เขาอาศัยอยู่ แต่ทีเนี้ยเขาเขาน่าจะโดนเพราะว่าเขามาบอกข่าวมาบอกอะไรเนี่ยแหละ ผมไม่แน่ใจนะ เดี๋ยวจะลองพาเขาออกไปแล้วก็ หาที่ ช่วยเขาแล้วกันเดี๋ยวจะลองดู เดี๋ยวจะ เก็บกล้องไว้ด้านนอกแล้วกันนะครับถ้าเปียกเนี่ยเดี๋ยว จะลำบากเขา เดี๋ยวจะค่อยๆพยุงเขามาจาก ตรงนั้นนะแล้วก็พาเขาไปรักษาแถวบ้านแล้วกัน
น่ากลัว
ฮะ ผมผมมาช่วยท่านท่านไม่ต้องห่วง ผมมาดีแน่นอน
น่ากลัว
ไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัวผมมาช่วย ท่านท่านขี่หลังผมมาเลย
เจ้าจะพาข้าออกไปหรือ
ผมจะพาท่านไปรักษาตัว ขึ้นมา ค่อยๆค่อยๆค่อยๆ ขึ้นเลย ค่อยๆนะ ค่อยๆค่อยๆ จับมือผม คน นอนนอนลงก่อนท่าน เดี๋ยวผมเรียกคนมาช่วย ท่านนอนพักก่อนนอนก่อนท่านอย่าเพิ่งนั่ง เดี๋ยวนอนลงก่อน โคม่าจัดดูดิทุกคน น่าจะโดนหนักแล้วเนี่ย โอ้ ถือว่าแกก็อึดดีนะอาศัยอยู่ได้อย่างงี้ โอ้น้ำอย่างเย็นเลย กลับไปน่าจะคันหน้าดูเลยนะครับน้ำสกปรกมาก นี่ โคม่าเลย หมอผีพามาพาผมมาดูแล้วหายไปเลยนะครับ ลุงลุงไหวไหม ลุงลุงลุงแข็งใจไว้ก่อนนะเดี๋ยวผมจะไปตามคนมาช่วย ลุงไหวใช่ไหม โอ้น่าจะหนาวด้วยนะดูทรงแล้ว ดู โอ้โคม่าหนักเลย ท่าน ท่าน ท่านอยู่ไหน ท่านท่านอยู่ไหน หายไปเลยโคตร คือเขามาบอกบอกผมเสร็จเขาหายไปเลยไม่รู้ไปไหน นะครับ ท่านอยู่ไหน เอามาแล้ว ใช่ไหม เอา มาแล้วเฮ้ย เฮ้ย
ว่าไงวะ
ผมผมจะให้ท่านเฝ้าเขาไว้ก่อนได้ไหมผมจะไปตามคนมาช่วย
ได้ มันต้องมีข้อแลกเปลี่ยน
ข้อข้อแลกเปลี่ยนอะไรอ่ะ
ธูปเทียน ถ้ามึงอยากให้มันรอด
ได้ได้เดี๋ยวผมกลับไปเอามาให้ ท่านท่านช่วยเฝ้าไว้ก่อนได้ไหมล่ะเดี๋ยวผมไปตามมาให้
ได้
เพราะว่าผมกลัวว่าถ้าตอนผมไปมันจะมีคนมามายุ่งไง ไม่รู้ว่าหนีมาได้ไงนะทุกคน ผมคิดว่าน่าจะล้มลุกคลุกคลานเข้ามาที่นี่นะ แต่บาดแผลไม่น่ามีดูดูดูท่าทางแล้วน่าจะโดนเล่นของ นะครับหรือไม่ก็โดนทำของใส่เพราะว่าบาดแผลภายนอกไม่มี น่าจะ บาดเจ็บบริเวณภายใน เอาเป็นว่าผมจะให้ท่านเฝ้าอยู่นี่แล้วกันนะ เดี๋ยวผมมา ไม่นานมาก
ได้ มึงก็ระวังตัวไว้
ได้ได้ได้
สองพี่น้องมันไว้
แล้วท่านจะเฝ้าได้ไหมเนี่ย
กู เก่งที่สุดกูไม่กลัวใคร
โอ้ อย่างนั้นอย่างนั้นดีเลยผมจะได้ให้ท่านเฝ้าไว้ก่อนแล้วกัน ไปทุกคน เปียกหมดเลยนะครับทุกคน เดี๋ยว รีบเก็บข้าวของนะครับ เดินทาง กลับไป หาเพื่อนๆนะครับแล้วก็ ให้เขานะครับมาช่วยกัน พยุง ลุงเขากลับนะครับ บาดเจ็บหนักเลยดูท่าแล้วน่าจะเดินไม่ไหวนะครับ เดี๋ยวจะต้องไปหาพวกเปพวกอะไรมาอย่างว่าเขาไม่ได้บอกผมไว้ก่อนนะว่าจะมาให้ให้ผมเนี่ยมาช่วยนะครับ เดี๋ยวผมมาครับท่าน ท่านเฝ้าไว้ก่อนนะ ผมผมจะรีบมา โอ้ดูดูบรรยากาศทุกคน ไม่สู้ดีเลยนะครับ ไปทุกคนรีบไปกันดีกว่า เดี๋ยวอีกสักพักก็เดี๋ยวเย็นแล้วนะครับ ดูบรรยากาศครับ ว้าวว้าว ไปทุกคนเดี๋ยวผมไปก่อน นะครับ เดี๋ยวรีบไปหาคนมาช่วยนะครับเดี๋ยวคลิปหน้ายังไงถ้าผมมาแล้วเดี๋ยวผมจะ มาแจ้งให้ทราบนะว่าเขาเป็นยังไงบ้างอะไรบ้างนะครับไปเดี๋ยวรีบไปก่อน